เดพี่น้องมาแห่ผบปาด้วผปาสมุคีทังบัดรรสชาติเด้พี่น้องมเนีเป็นลูกใครลูกแม่ผม่า เจ้าแม่พม่าเออเฮากับแม่พม่าไปเสียวกับแม่โอ้เจ้าเจ้า้าเจ้าแม่พม่าคือกันเอะไรดูดเป็นขบวนแห่ป่า อยู่ที่วัดเอาปนฉัตรมาโดยโดยวัดดอนฉาตรเฮามีการแห่ปผาป่าได้พี่น้องเริ่มมาเนี่ยเอาห่วงเจ้าเจ้าดอนฉาตรตำบลห่วงฉัตรทักบาทห่วมกันมาเนี่ยหลายคนหลายคนมาห่วมโอ้ยสายบุญทั้งหลายพี่น้องมาเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้า กูได้คำว่าเบังกับคนไหลคนแช่ได้เป็นองเดิมเอาบุญน้ำกันมาเน right, ี pues. <ch> ่ยบัดรสชาติตีตีแนตีเบานบรรยากาศสดๆทั้งสองคนบันอ๋อได้นำใหม่เบียร์นอกเบิ่ง บรีแหวียนหอบพอแจกได้สามหอบกระสเดาต้นขึ้นไปถวายโอมไรโจกัน ในผู้ที่อตนก็ได้พี่น้องจกแจกแจนี่ต่ตนเงินตนคำพี่น้องพี่น้องข้างบ้านรัดฉาบมีความสามัคคีคะเนนบุญทำบุญผาปลาสามัคคี หลายบาทมากพี่น้องวันนี้เพราะว่าจะเป็นทางน้องคอนเข้ามาได้ไม่ใหญ่เขาไม่ใหญ่โดมไม่ใหญ่ติ๊กไม่ใหญ่พม่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นสำเนียงคนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองคนบันอ๋อเรื่อยๆพี่น้องขอขอบใจ ครับเป็นการบริการแสดงการแสดงนะครับนะครับครับ